สวัสดีค่ะ ฟริงยังต้องแนะนำตัวก่อน พบกับดิฟนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso เช่นเคยนะคะ ฟริง ฟริง วันนี้นะคะ ดิฟก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเอกสารที่หลายๆคนไปอยู่ในองค์กรแล้วเจอแล้วบังคับให้ทำหรือว่าเอ่อถ้าโชคดีหน่อยก็อ่ะยื่นมาให้อ่าน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเอกสารตัวเนี้ยมันคืออะไรมาจากที่ไหนนะคะ ต้นกำเนิดของมันคือยังไง แล้วก็ที่ไปที่มาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือเอกสาร control plan นั่นเองจ้า control plan นะคะ หรือว่าแผนการควบคุมนะคะ เป็นเอกสารที่หลาย ๆ องค์กร หลาย ๆ วงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นพวกการประกอบต่างๆนะคะ ก็จะถูกบังคับให้ทำนะคะ หรืออาจจะบางทีก็คือลูกค้าเป็นคนบังคับว่าคุณต้องทำ control plan มาส่งนะคะ ตัว control plan จะเป็นเอกสารที่ไปกำหนดให้เราเนี่ยจะต้องทำงานให้เราเนี่ยจะต้องทำงานอย่างไรบ้างนะคะ สมมุติว่าเรามีชิ้นงานสักตัวหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเรามีชิ้นงานสักตัวหนึ่งว่าเป็นแบบโรงงานฉีดตัวแบบเอ่อตัวกล่องอันนี้นะคะ control plan จะบอก step ในการทำงานตั้งแต่รับในตัวของ Material มา จนถึงเอามาแล้วก็มาป้อนในค่าเครื่องยังไง ตั้งค่าเครื่องยังไง ในระหว่างแต่ละกระบวนการต้องมีการตรวจเช็คอะไรบ้างนะคะ แล้วก็บันทึกในแบบฟอร์มไหนใช้เครื่องมือวัดอะไรบ้าง ซึ่งถ้าพูดอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันละเอียดกว่า Work Instruction Work Instruction จะเป็นแค่ขั้นตอนการทำงานนะคะ หน้าเครื่องนั้นๆ แต่ Control Plan เนี่ยมันตั้งแต่รับ Material มาจนส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ และพูดหมายรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของเออแบบฟอร์ม เรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ เรื่องของ manual ที่เราต้องใช้อ้างอิงนะคะ รู้จักกันแล้วนะคะ เป็นเพื่อนกันแล้วนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าตัว Control Plan เนี่ยมันที่ไปที่มามันมาจากไหนนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เพื่อนๆจะทำ Control Plan ได้ เพื่อนๆต้องมีเอกสาร สอง ตัวก่อนนะคะ ดูปากดิมนะคะ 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 มีเอกสาร สอง ตัวนี้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะทำ Control Plan ก็ถือกระดาษแบบฟอร์ม Control Plan มาแล้วมาหยอด Control Plan เลยไม่ได้นะคะ เราต้องมีที่ไปที่มาก่อน เอกสารตัวแรกที่เราจะทำมีชื่อว่า Process Flow Diagram ค่ะ หรือว่า Process Flow Chart ค่ะ หรือ Flow Process Chart ค่ะ หรือ Process Flow Diagram ค่ะ เอาพูดซ้ำแล้วนะคะ อ่านั่นแหละมันมีหลายชื่อมากทำมาหลายองค์กรแล้วอุ้ยทำไมตั้งชื่อกันสลับไปสลับกันมาโต๊ดไปโต๊ดมานะคะ มันคือขั้นตอนการทำงานที่มันจะบอกว่ากว่าที่เราจะผลิตชิ้นงานได้เนี่ย เราต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะะก่อนอื่นต้องไปรับ material นะ มาตรวจสอบนะ แล้วก็เอามาเอ่อเอ่อพักรอที่ store นะ มาตั้งค่าเออมาจัดจ่ายนะคะ มาตั้งค่าคือบอกขั้นตอนการทำงาน ตัวนี้ต้องมีแบบฟอร์มตัวนี้ก่อน เพราะว่าการเขียนตัว control plan จำนวน process ที่เราหยอดไปใน control plan ต้องเท่ากับจำนวน process ใน process flow diagram ด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเอกสารตัวที่ สอง ที่เราจะต้องมีคือ พี เอฟ เอ็ม อี เอ ค่ะ Process Failure Mode Effect Analysis เอกสารที่บอกว่าในแต่ละขั้นตอนที่ Process Flow พูดออกมา สมมติ Process Flow พูดว่าการผลิตนี้ต้องมีทั้งหมดสิบขั้นตอนนะคะ ตัวของ เอฟ เอ็ม อี เอ จะเป็นตัวที่บอกว่าแล้วทั้ง สิบ ขั้นตอนเนี่ยเราซีเรียสหรือเราให้ความสำคัญ หรือขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนวิกฤตนะคะ ขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนรุนแรง ขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องดำเนินการอย่างรัดกุม หรือว่าเข้มงวดในการทำงานนะคะ ตัว พี เอฟ เอ็ม อี เอ จะบอก ดังนั้นถ้าเราไม่มีเอกสาร สอง ตัวนี้นะคะ เราก็จะไม่รู้เลยว่า flow การทำงานหรือ process จำนวน process ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่เรื่องนะคะ แล้วก็แล้วเราต้องให้ความสำคัญกับหัวข้อไหนในการทำ control plan ตัวนี้ค่ะอ่ะเมื่อเราเตรียมเอกสาร สอง ตัวนี้ไปแล้วนะคะ เราไปดูหน้าตา control plan ของเรากันเลยค่ะ ฟริง ค่ะหน้าตา control plan ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีอยู่ทั้งหมดหลายช่องมากๆเลยที่เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไปนะคะ ซึ่งแต่ละช่องเดี๋ยวดิวจะอธิบายให้ฟังว่าว่าแต่ละช่องเนี่ยเราต้องข้อมูลตรงไหนมาหยอดใส่นะ เพื่อนๆจะได้ทำเป็นแล้วก็จะได้มองข้อมูลถูกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเวลาที่มี control plan อยู่ในมือสามารถที่จะเอาไปใช้ในการทำงานได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละช่องเลยนะคะ ส่วนที่หนึ่งค่ะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็นการระบุว่าตัว control plan ตัวนี้เป็น control plan ช่วงไหนอ่ะอธิบายอย่างนี้ เวลาที่เราทำโปรเจกต์อะไรสักโปรเจกต์หนึ่งหรือทำงานอะไรสักงานหนึ่งเนี่ยนะคะ การคลอด control plan หรือเอกสารที่เราใช้ในการควบคุมการทำงานเนี่ย เราจะต้องคลอดมาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเราจะเราต้องผลิตไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มี control plan นะคะ เราก็จะทำ control plan ทั้งหมด สาม ช่วงนะคะ ก็คือช่วง prototype ช่วงตัวอย่างนะคะสองก็คือช่วง pre-launch นะคะ ช่วงทดลองผลิตนะคะสามคือช่วงเอ่อ production หรือช่วงผลิตจริง ดังนั้น item ที่ หนึ่ง ให้ติ๊กค่ะว่า control plan ของเราในหน้าตาตัวเนี้ยฉบับเนี้ย เป็น control plan ในช่วงไหนนะคะ ช่วง prototype ช่วง pre-launch หรือช่วงเอ่อ mass production นะคะ Item ที่ สอง นะคะ ให้ใส่ตัวของ control plan number ค่ะ ให้ใส่ว่าตัว control plan นี้ number อะไร หรือว่าการ run number ในองค์กรของเราว่าเราเนี่ยจะ run number ยังไงบ้างนะคะ อันนี้ไม่ซีเรียส ไปกำหนดกันเองในองค์กร แต่หาให้เจอแค่นั้นแหละจ้ะคุณขา Item ที่ สาม นะคะ ให้ใส่ในส่วนของ car model นะคะ คือรุ่นรถที่ลูกค้าให้เรามา ว่าตัวเนี้ยเป็นเอาไปประกอบเป็นรถรุ่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัว part number ค่ะ ก็บอกในส่วนของตัว engineering change level นะคะ หรือว่า ตัวย่อที่หลาย ๆ คนจะรู้จักคือ อี ซี เอ็น Change นะคะ คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็คือว่าเวลาที่ลูกค้าขอให้เราผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ระหว่างนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อย ๆ มีเปลี่ยนบ้างหรือไม่เปลี่ยนบ้างก็แล้วแต่นะคะ แต่การเปลี่ยนเนี่ยเราจะเรียกการเปลี่ยนแปลงนั้นว่า Engineering Change Notice นะคะ หรือ อี ซี เอ็น นะคะ และจะมีเลขที่บอกว่าลำดับในการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยเป็นอะไร ซึ่งเลขมันไม่ได้เป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อะไรนะคะ มันก็จะเป็นรหัสเป็นโค้ดเรียกว่าเป็นลำดับของ อี ซี เอ็น การการเปลี่ยนแปลงจากลูกค้านะคะ เสร็จแล้วก็บอกถึง Engineering Issue Date นะคะ วันที่เราทำการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำการคลอดตัว อี ซี เอ็น ตัวนั้นนะคะ Item ที่ สี่ ค่ะ item ที่ สี่ ให้บอกตัว part name นะคะ แล้วก็ในตัวของ description รายละเอียดของ product รายละเอียดของ process ที่เราเรียกกันนะคะ item ที่ ห้า ค่ะ item ที่ ห้า ให้บอกชื่อของลูกค้านะคะ แล้วก็ให้บอกว่าตัว ชื่อของลูกค้าตัว organize name นะคะ company name ของเราคืออะไรนะคะที่ตั้ง location ของบริษัทของเราอยู่ที่ไหน บางทีเราเป็นแบบบริษัทเดียวกันแต่มี plant อยุธยา plant ระยอง plant ชลบุรี จะได้รู้ว่าเอกสารตัวนี้นะคะมันมาจากที่ไหนนะคะ ต่อมานะคะให้บอกเรื่องของ supplier code ค่ะ ถ้า supplier code ตัวนี้มันจะมาจากการที่ลูกค้าเนี่ยกำหนดให้เราว่าโอเค บริษัทของคุณ supplier code ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ บริษัทของคุณ supplier code ศูนย์สาม เอ นะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอา supplier code ที่ลูกค้ากำหนดให้เราเนี่ยเอามาใส่มาหยอดนะคะ ต่อมานะคะ ชื่อของ apqp Leader นะคะ ก็คือชื่อของคนที่เป็น in charge คือตัว control plan เนี่ย มันจะถูกทำโดยทีมที่มีชื่อว่า apqp Team หรือ Cross Functional Team หรือ Multi Team นะคะ ทีมงานข้ามฝ่าย แต่ทีเนี้ยมันต้องมี in charge สักหนึ่งคนที่เป็นคนรับผิดชอบ เป็นคนไร้อะเป็นคนต้อนทุกคนมารวมกัน แล้วก็มานั่งทำพร้อมกันนะคะ ให้ใส่ชื่อคนนั้นไปนะคะที่เป็น leader นะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์เผื่อมีข้อสงสัยอะไรเราจะสามารถที่จะติดต่อกับเขาได้นะคะ ใส่ในเรื่องของตัว รายละเอียดเอ่อตัวทีมของ control plan ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะให้ใส่ชื่อของตัว Cross Functional Team หรือว่าตัวของทีมงานเนี่ยถ้าใส่ไม่ได้ใส่เป็นเอกสารแนบไป เป็นไฟล์แนบไปว่า apqp ของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะที่อยู่ในทีมนะคะ เบอร์โทรศัพท์บทบาทหน้าที่ต่างๆ อันนี้ดิบแนะนำให้ใส่เป็นเอกสารแนบเป็นตัวใบแต่งตั้ง apqp เลยจะดีกว่านะคะ อ่ะต่อมานะคะเราก็ใส่ตัวของวันที่ทำการอนุมัตินะคะ วันที่หรือว่าเอกสารที่ทำการอนุมัติ แล้วก็ในเรื่องของวันที่ทำการ approve นะคะ ถ้าถ้ารู้ก็ใส่นะ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ไปนะคะ ต่อมาก็คือให้ใส่ในเรื่องของ วันของที่เราคลอดตัว control plan ตัวเนี้ยฉบับแรกหรือว่า revision ศูนย์ในการคลอด control plan ตัวเนี้ยคือวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำการใส่วันที่เป็นการอัปเดตตัว control plan ตัวนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้า control plan ที่เพื่อนๆเห็นหรือว่าเขาเอามาโชว์เพื่อนๆ หรือเอามาให้เพื่อนๆทำตามเนี่ย ถ้ามันเป็นวันเดียวกันแสดงว่า control plan ตัวนั้นน่ะถูกออกมาแค่ครั้งเดียวคือ revision ศูนย์ครั้งเดียว แล้วก็ยังคงดำรงการใช้ control plan ตัวนั้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะก็ใส่ในเรื่องของเอ่อการอนุมัติโดยที่ทางลูกค้าในฝั่งของ Engineer ของลูกค้าเนาะใครเป็นคนที่มีรายชื่อในการอนุมัตินะคะ ฝั่ง Quality ของลูกค้าใครเป็นคนที่มีรายชื่อในการอนุมัตินะคะ แล้วก็ทีมงานอื่นๆนะคะอ่ะอันนี้คือท่อนบนของ Control Plan เนอะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ยาก เพราะว่ามันคือการใส่detail ข้อมูลต่างๆ ในการทำงานว่าตัว Control Plan ตัวนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของท่อนล่างที่เราจะใช้ในการทำงาน Control Plan มีอะไรบ้างนะคะ มีหมายเลขแรกนะคะ หมายเลขที่ สิบห้า คือให้เราเนี่ยเอาตัว process flow chart เนี่ยวางไว้นะ ก่อนที่จะทำ control plan นะ และเราทำการลอกทุก flow ทุกบล็อกของ process flow chart ลงมา ดังนั้น item ที่ สิบห้า จะใส่หมายเลขตามคอนตาม process flow chart ถ้า process flow chart ใส่เป็น ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ เราก็ต้องลอกมา ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ถ้า process flow chart ใส่เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เราก็ต้องลอกมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หลายคนมีคำถามว่าแล้วทำไมเวลาเราเรียง process flow chart เราถึงไม่สามารถเรียงเป็น หนึ่ง สอง สาม ได้นะคะ ก็มีคนกูรูสอนดิฟมาว่า เออมันจะต้องมันอาจจะมีการแทรกกระบวนการในระหว่างที่เราทำการคลอด control plan หรือเขียน process flow chart ไปแล้ว ถ้าเราใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเวลาเราแทรกตัวของ flow ไปเนี่ย เราต้อง run ใหม่หมดเลย เขาก็เลยบอกว่างั้นให้ใส่เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วแทรกตรงกลางอาจจะเป็น สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะคะอ่าหมายเลขลำดับของกระบวนการนะคะ ตัวนี้ก็คืออ้างอิงจาก process flow chart นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยที่บอกว่าเราก็ไปเอามาจาก process flow chart เลย อ่ะก็เป็นหมายเลขกับ flow เนอะหมายเลขกับบล็อกการทำงานนะคะ อ่ะก็เช่น การตรวจ การตัด การเจาะ การเชื่อม การประกอบ การทดสอบ การบรรจุ การเก็บ การจัดส่ง เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว control plan มันไม่ได้อยู่เฉพาะฝ่าย production อย่างเดียว มันมาตั้งแต่ตอนแรกที่รับ material มาจนจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะคะ ต่อมาหมาย item ที่ สิบเจ็ด ค่ะ ให้เพื่อนๆใส่ชื่อเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์ที่เราใช้ในกระบวนการนี้นะคะ ก็คือจะเห็นเนาะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีหมายเลขนะคะ มีเป็นบล็อกบล็อกว่าเป็นกระบวนการอะไร ใส่หน่อยสิจ๊ะว่ากระบวนการนั้นใช้เครื่องจักรอะไร ใช้ jig ใช้ อุปกรณ์ใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะคะอ่าก็ใส่ไปใน item ที่ สิบเจ็ด ก็จะใส่เป็นแต่ละกระบวนการที่แตกต่างกันไป item ที่ สิบเก้า นะคะอ่าให้บอกด้วยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราควบคุมอะไรบ้างนะคะะหมายถึงว่าใน process เนี่ยเราจำเป็นต้อง control ในส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือในส่วนของ process ในส่วนของผลิตภัณฑ์ หรือในส่วนของกระบวนการ ถ้าในขั้นตอนนี้เราจำเป็นต้องควบคุมในส่วนของกระเอ่อของผลิตภัณฑ์ ให้เราใส่ช่องที่ สิบเก้า นะคะ เช่น ความยาว ความหนา สี appearance ความลึก คีบคมนะคะ ใส่ไป โดยที่ item ที่ สิบเก้า เนี่ย เราจะอ้างอิงจากตัว drawing นะคะ หรือจากตัวของเอ่อ final เอ่อตัว inspection ต่างๆ ที่ลูกค้ากำหนดให้เรามา item ที่ ยี่สิบ ค่ะ นอกจากการควบคุมในส่วนของตัวชิ้นงานแล้วเนี่ย เราจะต้องควบคุมอะไรบ้างในส่วนของตัวเอ่อ process ขั้นตอนกระบวนการทำงาน เช่น เราอาจจะต้องไปควบคุมที่ตัวของเครื่องจักร ให้เครื่องจักรมี speed มีรอบตามความเร็วที่กำหนด ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้นโดยรอบ ควบคุมระยะเวลา ควบคุมระยะการถือครองเอาไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งการควบคุมเนี่ยมันจะมันจะเป็นมันจะมีที่มาจากตัวของตัว Product คือเราต้องการให้ Product เป็นยังไงอะแล้วไปมีพารามิเตอร์ไหนในกระบวนการใน process ที่จะช่วยให้ Product มันมีลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็ใส่ไปใน item ที่ ยี่สิบ ค่ะ item ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่วยบอกหน่อยซิว่าตัว process นั้นน่ะเป็น process ที่เป็น เอส ซี ไหม เอส ซี คืออะไร เอส ซี คือ Special Characteristic จุดควบคุมพิเศษ ทีนี้ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจุดควบคุมพิเศษมีอยู่ สอง แบบ คือเวลาลูกค้าให้มาเนี่ย ลูกค้าจะให้จุดควบคุมพิเศษหรือ Special Characteristic ในส่วนของ Product อ่า เช่นตัวนี้จุดควบคุมพิเศษก็คือจุดที่อาจจะมีผลต่อความปลอดภัย อาจจะมีผลต่อเรื่องของการ ความปลอดภัยเรื่องของกฎหมายต่างๆ หรือว่าลูกค้าเอาไปใช้ในการประกอบ เช่นจุดนี้สมมติเราถ้าเราฉีกตรงนี้นะคะไอ้เรื่องของ inside diameter ตรงเนี้ยอ่ามันจะต้องพอเหมาะไม่งั้นมันจะปิดไม่ได้ ถ้าใหญ่ไปมันก็ไม่ล็อก ถ้าหลวมเอ่อถ้าใหญ่ไปก็ไม่ล็อก ถ้าหลวมไปก็ปิดไม่ได้อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันคือจุด เอส ซี แต่มันเป็นจุด เอส ซี ของ Product ดังนั้นเราต้องมาตีความว่าเอ๊ะไอตัว inside diameter หรือว่าเอ่อความกว้างมันไม่ใช่ diameter สิ ความกว้างของตัวของฝากล่องเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก process ไหน หรือเราต้องไปควบคุมค่าไหนใน process มันจึงจะทำให้ตัวของชิ้นงานของเราเนี่ยอยู่ใน special characteristic ที่กำหนด ดังนั้นถ้าเราไปตีโจทย์ได้ว่าเราต้องควบคุม process ไหนหรือกระบวนการไหน ให้เราใส่สัญลักษณ์ เอส ซี ตรงนั้นนะใส่ลงไปใน process ตัวนั้นใน item ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ Item ที่ ยี่สิบสอง ให้พูดถึงค่ามาตรฐานต่างๆนะคะ ก็ทั้งสองฝั่งเลย ถ้าเราเป็นค่ามาตรฐานของผลิตภัณฑ์ แล้วก็บอกสเปคของตัวตัวผลิตภัณฑ์ เช่นความหนา เช่นความยาว เช่น appearance ก็ได้นะ เช่นการไม่มีขีบคม การไม่มีรอยเบลอต่างๆ แต่ถ้าเราจะพูดถึงฝั่งของกระบวนการ แล้วก็พูดไปว่าไอ้ตัวพารามิเตอร์ของฝั่งกระบวนการที่เราต้องการควบคุมคืออะไรนะคะ เช่นระยะเวลาการอบ เช่นอุณหภูมิ เช่นความดันกระแสไฟอย่างเงี้ยใส่ลงไปใน item ที่ ยี่สิบสอง Item ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ไอตัวเมื่อสักครู่เนี้ยเราใช้อะไรในการวัด ไม่ว่าจะเป็นพารามิเตอร์ด้านไม่ว่าจะเป็นสเปคด้านของผลิตภัณฑ์ หรือว่าพารามิเตอร์ด้านกระบวนการ เราใช้อะไรในการวัด เช่น ใช้เวอร์เนียใช้นาฬิกา ใช้ Visual Control ใช้ Pressure Gauge นะคะ หรือเราใช้เครื่องมืออะไรในการในการ control มันอ่ะอ่าเช่น เอส พี ซี Control Chart เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ Chart X bar R Chart คือเราบอกว่าเราใช้ไอ้ตัวเครื่องมือเนี่ยในการควบคุมกระบวนการตัวนี้ก็ใส่ไปใน item ที่ ยี่สิบสาม นะคะ item ที่ ยี่สิบสี่ คือจำนวนที่เราจะใช้ในการวัดในการ sampling ข้อมูลนะคะ เช่นเราบอกว่ามันจะมี สอง ส่วนคือ size กับ frequency นะคะ size คือจำนวนในการสุ่มตรวจสอบ frequency คือความถี่ในการตรวจสอบนะคะ เราก็ใส่ไปเช่นเราบอกว่า เฮ้ย เราบอกว่าเราจะตรวจเอ่อ start medium end นะคะอ่าต่อ หนึ่งกะ อย่างเงี้ย เราก็ถ้าตัวตรงไซส์เราก็ใส่เป็น เอส เอ็ม อี start medium end นะคะ หน้ากลางหลังนะคะ แล้วก็ถ้าตัว frequency เราก็ใส่เป็น หนึ่งกะไป หรือจากตัวอย่างก็บอกว่า สอง ชิ้นไซส์สอง ชิ้นนะคะ frequency ทุกชั่วโมง ก็คือหมายความว่าพอครบชั่วโมงแล้วเราต้องเดินไปหยิบ สอง ชิ้นมาสุ่มนะคะ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อกะ ก็คืออันนี้เราก็คำนวณว่าทั้งล็อตเนี่ยต่อหนึ่งกะเนี่ยเราผลิตไปเท่าไหร่แล้วเราก็สุ่มตามจำนวนที่เรากำหนดไว้นะคะ Item ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ให้บอกว่าเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยเราอ้างอิงขั้นตอนจากตรงไหนนะคะ เช่น work instruction เอ่อ เอส โอ พี form เอ่อ procedure ตัวไหนนะคะ ให้ใส่เลขที่ของวิธีการขั้นตอนการควบคุม ไม่ใช่ใส่ขั้นตอนนะ ใส่เลขที่ของเอกสารที่เราใช้ในการควบคุม เลขที่ work in เลขที่ เอส โอ พี เลขที่ procedure เลขที่ form ต่างๆนะคะ และจบค่ะ item ที่ ยี่สิบหก นะคะ คือมาตรการการตอบโต้การแก้ไขในกรณีที่ชิ้นงานอาจจะไม่ได้สเปค การตั้งค่าเครื่องไม่ได้ตามที่เรากำหนดกระบวนการมีปัญหา เราจะมีมาตรการในการแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ เราอาจจะใส่ในเรื่องของเป็น wording สั้นๆ เช่นหยุดการผลิต หยุดเรียกรอ แจ้งหัวหน้า ติดป้ายชี้บ่ง หรือจะอิงไปที่ตัว manual หรือว่าคู่มือที่ใช้ในการ control งานนั้นเลยก็ได้นะคะ ค่ะ นี่คือการเขียนตัว control plan นะคะ หวังว่าหลังจากที่ฟังดิฟอธิบายแล้วทุกคนคงจะสามารถที่จะเข้าใจในส่วนของ control plan เบื้องต้นได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องฝึกปรือในการเขียนสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างน้อยอ่านออกเข้าใจที่ไปที่มานั่นคือจุดประสงค์ที่ดิฟมาทำให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของดิฟด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าติดขัดปัญหาอะไรก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวดิฟจะอ่านแล้วก็จะมาเคลียร์หรือว่าอยากให้ทำตอนไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะคะ วันนี้ก็คงประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย